อืม
คนที่เห็นในรูปนั้นคือซูเซอร์นะครับ ตอนแก่นะ
ครับ
ตอนใกล้ dead นะ
อืม
แล้วก็ไอ้ที่เห็นบนโต๊ะนั่นน่ะ ก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่เขาสร้างขึ้น ชื่อว่า ซี ไอ ไอ้เครื่องซี
อืม
ไอ เนี่ย มันมันไม่มีตัวจริงแล้วล่ะ ไอ้ที่เห็นนั่นเป็นเป็นตัวเอ่อ replica
ครับ
ทำจำลองขึ้นมาให้เหมือนตัวเก่า เพราะว่าไอ้ไอ้ตัวจริงตัวดั้งเดิมน่ะมันโดนถล่มทำลายไปหมดแล้ว
อืม ครับ
การสร้างคอมพิวเตอร์ของซูเซอร์เนี่ยครับ เริ่มจากการประดิษฐ์ทำคนเดียวทำเป็นงานอดิเรกตอนเย็นหลังเลิกงานอะไรเงี้ย ใช้เงินส่วนตัวขอตังค์พ่อแม่มั่ง ได้เงินจากคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มาทำ
ครับ
โดยที่เขาเริ่มประดิษฐ์เนี่ยนะครับในปีหนึ่งเก้าสามห้าโดยที่ว่าเขาทำอยู่ในในแฟลตเอาเข้าสายอยู่ในแฟลตนะครับ แถววลังเนลสลาเซอร์นะ
อืม
แล้วก็ในแฟลตเนี่ยมันก็มีพื้นที่ที่เขาก็นั่งประดิษฐ์อะไรอยู่ในแฟลตของพ่อแม่เขาอะเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับพ่อแม่นะครับ ต่อมาพ่อแม่เขาก็ย้ายไปที่แมทเฟสเซล ซึ่งแมทเฟสเซลเนี่ยอยู่ในคอยส์แบกซึ่งซึ่งไอ้ลูกชายผมบ้านเก่าของเขาก็อยู่ในคอยส์แบกนี่แหละ ก็คือถัดจากบ้านของซูเซอร์เนี่ยไปไม่กี่บล็อกนั่นเอง
โอ้ ครับ
ถือว่าเป็นความบังเอิญมาก
ว้าว
ที่เข้าเรียนที่เดียวกันด้วย แล้วก็บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันด้วย
โอ้โฮ ครับ เยี่ยมเลย
ที่เห็นในรูปเนี่ยคือตอนที่เขากำลังสร้างเครื่องเอ่อ
<chuckles>
Z แซด ไอ ในปีหนึ่งเก้าสามหก เราลองมาดูสถาปัตยกรรมของเครื่อง แซด ไอ นะครับ
อืม
เครื่อง แซด ไอ นี่นะ มันมีสถาปัตยกรรมแบบเดียวกับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ เห็นไหมครับ
เห็น เห็น
ก็คือมี floating point ทำงานแบบ binary คำนวณโดยการป้อนโปรแกรมได้ มีการทำตรรกะบูลีน มีชิ้นส่วนองค์ประกอบหรือว่าหน่วยต่างๆที่คอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยมีอย่างเช่นมี Control Unit มีหน่วยความจำ มี Micro Sequencer มี Floating Point Logic ปรากฏว่าเขาสร้างเครื่องนี้นะครับ โดยไม่ได้ไม่ได้ใช้หลอดสุญญากาศหรือว่าใช้ทรานซิสเตอร์นะ เพราะว่าสมัยนั้นมันยังไม่มีทั้งคู่
อืม อ้าวใช้อะไรครับเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้รีเลย์ด้วย เขาใช้แผ่น เขาเรียก metal sheet แผ่นเหล็ก
อืม
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเอาแผ่นเหล็กมาทำยังไงให้มันเกิดเป็น logic on off ได้
อืม อืม ครับ
ก็คือจะเป็นส่วนกลกลไกเป็น mechanic เกือบทั้งหมดนะครับ มีส่วนที่เป็นอิเล็กที่เป็นไฟฟ้าอยู่แค่ส่วนเดียวก็คือส่วนที่ให้กำเนิดความถี่ตัว clock
อืม
ซึ่งความถี่ก็หนึ่งเฮิร์ตซ์
โอ้โฮ <chuckles> หนึ่ง เฮิร์ตซ์ เลยเหรอ?
หนึ่งเฮิร์ตซ์เลย
โอ้โฮ ช้ามาก โอเค
การประดิษฐ์ของซูเซอร์เนี่ยนะครับ แยกแปลกแยกออกมาไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย ก็คือไม่ได้มีการพบเจอนักคอมพิวเตอร์
อืม
นักวิทยาศาสตร์ หรืออะไรคนไหน หรือแม้กระทั่งนักคณิตศาสตร์ที่จะมาช่วยงานหรืออะไร ก็คือเขาทำคนเดียวตลอด ในช่วง หนึ่งเก้าสามหก จนกระทั่งถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งเป็นช่วงที่เขายังไม่ได้สร้าง ไม่ได้ตั้งบริษัท ทำแบบเป็น private ก็คืออยู่ในสภาพ
ครับ
intellectual isolation มีความปลีกวิเวกทางปัญญาอยู่
ว้าว อ๋อ ใช้คำนี้เหรอครับ Intellectual isolation เหรอครับ?
<laughs> ไม่รู้ผมก็พูดคิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้
<chuckles> เฮ้ย เจ๋งอะ <chuckles>
<laughs>
เฮ้ย เป็นคำที่เจ๋งอะ ดู ดูดีเลยอาจารย์ แบบปลีกเร้นเหมือนพวกฤาษีไงไม่รู้นะ คือคล้ายอย่างงั้น เป็นนักพรตไง
ใช่
หรือเป็นคล้าย ๆ แบบ
เหมือนพวกฤาษี
<chuckles> ท่านพระอาจารย์อยู่ในถ้ำ
เหมือนพวก hermit อันนี้คือสเปคของเครื่อง
อะฮะ
Z แซด ไอ นะครับ ความถี่หนึ่งเฮิร์ตซ์ มีหน่วยคณิตศาสตร์ ทำปฏิบัติปฏิบัติการพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารอะไรเงี้ยนะ
อืม
มี floating point floating point word length ยี่สิบสอง บิต ค่อนข้างแปลกในการเลือกขนาดนะ ยี่สิบสอง บิต
แปลกเลยอะ แปลก มาก เลย ถ้าแบบเราคิดตอนเนี้ย แหมทำ
ความเร็วในการทำงาน การบวกเลขใช้เวลา
อา
ห้า วิ การคูณใช้เวลา สิบ วิ
อา ช้ากว่าคนนะ
Input <laughs> ใช่ Input Output แต่สมัยนั้นเขาไม่ห่วงเรื่องเรื่องเร็วหรือเรื่องช้ามั้งเพราะว่าไอ้งานที่เขาทำอ่ะที่ว่ามันน่าเบื่อนั่นอ่ะเขาก็ปล่อยให้มันมารันในเครื่องนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ คือแค่มัน automate ได้ก็ ก็ถือว่าเจ๋งแล้วอะ
ใช่ automate ได้ก็พอใจแล้ว
ใช่ ๆ
น้ำหนักหนึ่งตันนะครับ ไม่รู้ว่าแฟลตเขาทนได้ไงไม่ถล่มลงมา
<chuckles>
สมัยก่อนนะแฟลตแข็งแรงดีจริงเลยนะ แล้วก็มีการสร้างเป็น
อืม
prototype นะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการทำ production นะ ไม่มีการขาย ทำขึ้นมาเพื่อทดลอง
ครับ
สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่ามันเป็นโปรแกรมมันเป็นคอมพิวเตอร์ที่โปรแกรมได้เครื่องแรกที่ใช้ตรรกะแบบบูลีนแล้วก็ใช้ ตัวเลข floating point ที่เป็น binary